ฟางมาขอยืมเงินอีกแล้วอ่ะ
แค่แสนเดียวเองกัน
แกมายุ่งอะไรกับเงินลูกสาวฉัน
ที่ผมพูดมันผิดนักเหรอครับแม่
ถ้าผัวแกถ่วงความเจริญอย่างนี้ไปหาผัวใหม่ดีกว่า
เงิน12ล้านเนี่ยแบ่งมาลงทุนกับผมสักล้านหนึ่งเนี่ย
อันนี้มาลนหาพี่จริงๆเลยนะ
คงไม่มีใครให้แกยืมแล้วสินะ
ไม่มีหรอกเว้ย เข้าแล้ว100,000ขอบใจมากนะเพื่อน คือ ฉันกลับก่อนนะแก
ฟางมาขอยืมเงินอีกแล้วอ่ะ
แค่แสนเดียวเองกัน อย่าลืมสิว่าฟางถูกหวยตั้ง12 ล้านนะ
มันมากเกินไปหรือเปล่าฟาง ตั้งแต่มีเงินมา แกเห็นฟางเอาแต่ใช้เงินออกไปอย่างเดียวแต่ไม่เก็บเงินบ้างเลย ฟางต้องวางแผนการเงินได้แล้วนะ
แกมายุ่งอะไรกับเงินลูกสาวฉัน แกก็ยังใช้เงินเมียอยู่ไม่ใช่หรือไง
ผมหวังดีครับแม่ ถ้าเราแต่ใช้แล้วไม่เก็บสักวันเงินที่มีมันก็ต้องหมดไป
การเงินต้องเป็น10 ล้านใครมันจะไปใช้หมดง่ายๆ
แกอยู่เฉยๆเลยไม่ต้องมายุ่ง
อย่าไปสนใจกันเลยแม่เราไปกันเถอะวันนี้เราต้องไปรับรถที่โชว์รูมนะ
แล้วฟังสัญญานะว่าจะซื้อทองให้แม่
จ้าแม่ไม่ลืมหรอกเดี๋ยวขับรถใหม่ไปซื้อทองกันเลย
โอเค
<laughs> คุณแม่ครับเงิน12ล้านเนี่ยแบ่งมาลงทุนกับผมสักล้านหนึ่งเนี่ยนะครับผมจะทำกำไรอีก10-20เท่าเลยครับ
ฟางน่าสนใจนะลูกแบบนี้เราก็จะมีเงินใช้ไม่มีวันหมดเลยนะลูก
แล้วฟางต้องทำยังไงบ้างคะพี่กรณ์
อ๋อเรื่องนั้นฟางไม่ต้องห่วงนะแค่ฟางไว้ใจพี่ให้พี่เอาเงินไปลงทุนเนี่ยเดี๋ยวที่เหลือพี่จัดการเอง
มันไม่มีการลงทุนไหนที่ได้เงินง่ายขนาดนั้นหรอกครับ
นี่ แกขัดลาภพวกฉันประจำเลยนะไอ้กัน
ที่ผมเตือนแล้วไม่มีใครเชื่อแต่ไปเชื่อพี่กรณ์เนี่ยนะ
นี่ฉันไม่ได้โกหกนะกันนายไม่มีความรู้เรื่องลงทุนอะไรพวกนี้หรอกนะอย่าพูดดีกว่า
ไม่ใช่แค่ผมที่ไม่รู้แม่กับฟางเขาก็ไม่รู้นี่พี่คิดจะมาหลอกกันใช่ไหม
ฟางตั้งแต่เรามีเงินเนี่ยนะผัวแกมีปัญหาจังเลยนะ
ฟางก็ว่างั้นแหละแม่ไม่ช่วยหาแถมยังมาขัดอีก
นี่ผมเตือนอยู่นะจริงๆผมจะอยู่เฉยๆก็ได้แต่ผมไม่อยากให้คุณกับแม่โดนหลอกไง
แม่ว่านะถ้าผัวแกถ่วงความเจริญอย่างเงี้ยเลิกกับมันไปเลยแล้วไปหาผัวใหม่ดีกว่า
ที่ผมพูดมันผิดนักเหรอครับแม่
ผู้ชายดีๆยังมีอีกเยอะแยะไป แม่ว่าหาผัวใหม่เถอะ
จริงๆฟางก็คิดเรื่องนี้มาสักพักแล้ว ผัวแบบกันอะมีไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ฟังว่าเราเลิกกันเถอะ
จะยืนบื้ออยู่ทำไมเล่าลูกฉันบอกเลิกกับแกแล้วก็ออกไปสิออกไปจากบ้านฉันเลย
เราอย่าเสียเวลากันเลย เรามาคุยเรื่องนี้ต่อดีกว่าค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
เงินใกล้จะหมดแล้วอะทำไงดี ไปยืมยายฟางเพิ่มดีกว่า อ้าวไอ้การตกอับจนกลายมาเป็นพ่อค้าแล้วเหรอ แกนี่มาลนหาที่จริงๆเลยนะ อยู่ดีไม่ว่าดีชอบความลำบากเหรอ
ฉันก็ทำมาหากินของฉันปกตินะ แล้วฉันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันลำบากอะไร
นี่แกพูดจาปลอบใจตัวเองหรือเปล่า เป็นพ่อค้ามันจะไปสบายเท่ากับมีเมียเป็นเศรษฐีรางวัลที่หนึ่งอย่างยายฟางได้ยังไงล่ะ
ฉันกับฟางก็เลิกกันไปเป็นเดือนแล้วนะ แกอย่ามาพูดเรื่องนี้เลย
แกนี่มันโคตรโง่เลยนะ แทนที่จะอยู่เฉยๆ เชื่อฟังเมีย นั่งกินนอนกินมีเงินใช้สบายๆ แล้วตอนนี้เป็นไงอะไอ้ฟางมันมีผัวใหม่เป็นพี่กรณ์ไปแล้ว สบายป้าตุ้มเขาแล้วเนาะ มีลูกเขยคนใหม่เป็นนักลงทุน จะได้ช่วยส่งเสริมให้รวยๆยิ่งๆขึ้นไป ส่วนแก มันก็เป็นเพียงแค่ไอ้กระจอกที่โดนเมียบอกเลิก น่าสมเพชอะ
แล้วแกมีดีกว่าฉันตรงไหนวะ ทุกวันนี้แกก็ยังเที่ยวไปยืมเงินคนอื่นมาใช้อยู่เลยไม่ใช่หรือไง
อะ มีคนให้ยืม ก็ยังดีกว่าไม่มีคนเอาเหมือนแกป่ะ ขนาดเมียยังทิ้งเลย
ร้านอาหารที่พาแม่ไปกินวันนี้อร่อยอร่อยนะแม่ชอบจังเลย
หืม ไม่อร่อยได้ไงอ่ะแม่ มื้อนี้เราหมดไปตั้งหลายหมื่น
อืมแม่ไม่คิดเลยนะว่าจะมาใช้ชีวิตสุขสบายตอนแก่เนี่ยโชคดีจังเลยนะที่เราถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะ
แต่ว่าตอนนี้เงินถูกหวยของเราอ่ะมันใกล้จะหมดแล้วอ่ะแม่ มันเหลือไม่กี่ล้านเองอ่ะ
น้องฟางไม่ต้องห่วงเลยนะ เอาเงินมาลงทุนกับพี่เนี่ย พี่จะทำกำไรอีก 10-20 ล้านเลย
แล้วจะได้เงินนั้นคืนตอนไหนอะพี่ ฟางอยากจะเก็บเงินใส่บัญชีไว้ให้อุ่นใจอะ
อืมพี่ว่าเราอย่าเพิ่งถอนออกมาตอนนี้เลยยิ่งเรามีเงินในพอร์ตมากเท่าไหร่นะ เราก็ยิ่งทำกำไรมากขึ้นมากขึ้นเท่านั้น
ฟางแม่ว่าเราไม่ต้องห่วงอะไรหรอกลูกเงินเราไม่มีทางหมดหรอกเพราะพ่อกรณ์เขาเข้ามาจัดการวางแผนให้แล้ว
<laughs> ถูกต้องที่สุดเลยครับแม่ <laughs> เราจะมีแต่รวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นไม่ต้องห่วงเลยฟัง เออเดี๋ยวพี่ขอตัวไปคุยเรื่องหุ้นตัวใหม่ก่อนนะ
แม่บอกแล้วว่าผัวที่ดีก็คือผัวใหม่ <laughs> นี่ท่านลูกยังคบอยู่กับไอ้กันนะไม่มีทางเจริญหรอก
ฟางว่าฟางคิดถูกแล้วแหละที่ฟางเชื่อแม่
เออเดี๋ยวเจอกันที่บอล มึงไม่ต้องห่วงหรอกกูมีเงินลงทุนเยอะ เออ แม่ยายกับเมียกูไม่รู้หรอก เออนี่แล้วมึงจำไว้เลยนะทีหลังมึงไม่ต้องโทรเวลากูอยู่บ้านแม่ยายอ่ะ เข้าใจไหม เออเดี๋ยวเจอกัน
ฮัลโหลครับ อ๋อวันนี้ร้านปิดแล้วครับ ใช่ครับวันนี้ปิดเร็วครับพอดีลูกค้าเยอะนะครับ ไว้มาพรุ่งนี้นะครับ ครับขอบคุณมากครับ
โอ้ยฉันไม่มีให้หรอกฉันจะไปเอาเงินมาจากไหนล่ะ
แต่นี่มันก็เป็นปีแล้วนะแกบอกว่าแกจะเอาเงินไปเปิดร้านอาหารแล้วเอาเงินมาคืนฉัน
โหแกมีเงินตั้งเยอะเป็นล้านล้านจะมาทวงอะไรกับอีกแค่เงินไม่กี่แสนอะ แกยกหนี้ให้ฉันเถอะนะ
ไม่ได้ ยืมเงินก็ต้องคืนสิแล้วเธอก็ยืมฟางไปตั้งหลายแสนนะ
แป๊บนะโทรศัพท์เข้าอ่ะ ฮัลโหลค่ะ อะไรนะคะ อ๋อมีของมาส่งที่บ้านเหรอคะค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวจะรีบไปเดี๋ยวนี้ละค่ะฉันไปก่อนนะแก อ๋อค่ะค่ะ
เรื่องแกนี่มันเหนียวนี่จังเลยนะฟาง
ไม่ใช่แค่ฟ้านะแม่คนอื่นอีกอะมายืมไปแล้วก็คิดว่าหนูจะให้เลยอะ
ตอนมีก็ให้เขายืมไปทั่ว ตอนนี้ไม่มีเงินเหรอครับ ได้มาไล่ทวงคนอื่นเขา
แล้วแกมายุ่งอะไรด้วยไอ้กัน
ก็แค่สงสัยนะครับ ตอนนั้นมีเงินแสนก็มองว่าเป็นเศษเงิน ตอนนี้เงินคงหมดสินะ ถึงได้มองว่ามันสำคัญขึ้นมา
ถึงเงินฉันจะหมดไปบ้างแต่ก็ยังเหลือเยอะกว่าทั้งชีวิตของแก
ไปแม่ ไอ้พี่กรณ์แกหลอกฉันอะไหนแกบอกว่าจะเอาเงินไปลงทุนไงแต่นี่ทำไมแกเอาเงินไปเข้าบ่อนหมดอะ
ก็นี่แหละมันการลงทุนของฉันแหมมันก็ต้องมีได้มีเสียกันบ้างอีตอนได้ละเหม็นจะพูดอะไรเลย
แกเอาเงินมาคืนพวกฉันเลยนะเงินตั้งหลายล้าน
แม่จะไปเอาที่ไหนมาคืนแล้วก็เจ้ามือมันกินหมดแล้ว
ฉันไม่น่าไว้ใจกันเลยแกเอาเงินฉันคืนมาเลยนะตอนนี้พวกฉันไม่มีเงินใช้กันแล้ว
อะไรนะนี่พวกแกไม่มีเงินกันแล้วเหรอโหแล้วกูจะอยู่ทำไมวะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้กอนแกกลับมารับผิดชอบเลยนะ
ไม่เป็นไรนะแม่อย่างน้อยๆเราก็ยังมีบ้านมีรถอยู่แล้วก็ยังมีทองที่ฟางซื้อให้แม่อะแม่ยังเก็บไว้ใช่ไหม
คือ ตอนที่กรมาบอกว่ายังไม่ได้กำไรน่ะแม่ก็เลยเอาบ้านกับรถไปจำนองไว้ ทองแม่ก็เอาไปขายแล้วอะ
อะไรนะแม่แล้วทำไมฟางไม่รู้เรื่องนี้อ่ะ อย่าบอกนะว่าแม่เอาเงินไปซื้อหวยหมดอีกแล้วอ่ะ
ก็แม่เสียดายอะเงินมันหมดไปเป็นล้านล้านแม่ก็เลยเอาไปทุ่มกับหวย เผื่อเราจะโชคดีอีกครั้งไงลูก
แม่ แม่ทำอะไรลงไปเนี่ย โอ๊ย แล้วทีนี้เราจะเอาเงินที่ไหนใช้กันน่ะ
ถ้าจะมายืมเป็นหมื่นขนาดนั้นน่ะฉันไม่มีให้หรอก
โหกันฉันรู้นะว่าร้านแกขายดีแกก็เพิ่งออกรถใหม่ไปไม่ใช่หรอ
ถึงฉันจะมีเงิน ฉันก็ไม่ได้จำเป็นต้องให้แกยืมนี่ นี่คงไม่มีใครให้แกยืมแล้วสินะถึงได้คิดจะมายืมฉันนะ
แหม เราก็คนหมู่บ้านเดียวกันนะฉันยืมไปอ่ะไม่หนีไปไหนหรอก
ไม่หนีไปไหนแต่ก็ไม่ยอมจ่ายใช่ไหมล่ะ
เนี่ย แกเอาเงินลูกสาวฉันคืนมาเลย
ไม่มีหรอกเว้ยฉันจะเอาเงินที่ไหนมาคืนเลิกมาทวงฉันสักที
กัน เราเลิกกันไปเป็นปีแล้วอ่ะยังไม่เห็นกันมีแฟนใหม่เลย หรือว่าเราฟังอยู่อ่ะ
ตอนนี้ฟางเขาเป็นโสดแล้วนะลูก การกลับไปอยู่ด้วยกันนะลูกนะ
ร้านกันขายดีแบบนี้อ่ะกันต้องมีลูกมือแล้วนะ ให้ฟางกับแม่ไปช่วยไหม
อย่าเลยครับ ผมทำคนเดียวได้
แม่ชอบคนขยันแบบกันนะลูกผู้ชายแบบนี้เหมาะกับฟางที่สุดเลย
อย่าพูดแบบนั้นเลยครับป้า มันไม่ตลก วันนั้นป้าเป็นคนบอกให้ฟางเลิกกับผมเองไม่ใช่เหรอครับ
แหมกันเรื่องมันก็ผ่านมาเป็นปีแล้วว่าอย่าไปถือสาแม่เลยนะ ตอนนี้ฟางกับแม่อยากให้กันกลับมานะ
กรุณาถามผมด้วยนะครับ ว่าผมอยากกลับไปไหม ผมไม่โง่กลับไปหรอกครับ เมื่อก่อนมีแต่คนด่าว่าผมโง่ ที่เลิกกับเมียที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง แต่ตอนนี้ผมว่าผมคิดถูก พวกคุณมันก็แค่สามล้อถูกหวย รวยได้ไม่เท่าไหร่ก็เงินหมด เพราะไม่รู้จักใช้เงิน แถมเตือนอะไรก็ไม่ฟังด้วย
กัน ตอนนั้นฟางโง่เองแหละ ที่ไม่ยอมเชื่อกันน่ะ แต่ตอนนี้ฟางสำนึกแล้วนะ
สำนึกแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตของตัวเองสิครับ ไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับผมเลย ถ้าไม่ได้มาซื้อของหรือมาซื้ออาหาร ก็อย่ามายืนเกะกะในร้าน เชิญออกไปครับ
แกไม่น่าเลิกกับผู้ชายดีๆแบบนี้เลยนางฟาง
แม่ไม่ใช่เหรอที่บอกให้หนูเลิกกับกันน่ะแล้วไปคบกับไอ้พี่กรณ์ไอ้คนหลอกลวงนั่นน่ะ
ออกไปกันได้แล้วครับ ผมจะทำมาหากิน ไปสิครับ มีเงินมากเท่าไหร่ ถ้าไม่รู้จักใช้สุดท้ายก็หมด วันที่อยู่สุขสบาย อย่าชะล่าใจ จงวางแผนให้ดี เพราะชีวิตมีขึ้นมีลง
<laughs> คุณแม่ครับ เงิน 12 ล้านเนี่ยแบ่งมา <coughs> เอาใหม่
แบ่งมาลงทุน
ถ้าผัวแกมีปัญหาอย่างนี้ยนะเลิกกับมันไปก่อนดีกว่า เลิกกันไปเลย
ฉันก็ทำมาหากินของฉันปกตินะ แล้ว
ยังพูดไม่เสร็จ ไม่จบเลย
ขอโทษ แกนี่มันโง่จริงๆเลยนะ เอาใหม่
แกนี่มันโคตรโง่เลย
แกนี่มันโคตรโง่เลยนะ โอ้ย ซ้อมดี โอเค
เมียนอนใช้เงินสบายๆ
จ้ะ มา
อ้าว เออใช่ใช่ใช่ลืมไปเลย
จะได้มาใช้
ชีวิตเหรอแม่
นี่
เบรกเอียดเลย
อ่า